เช้านี้ตื่นขึ้นมา ก็ เจอบรรยากาศที่ร้อน ร้อนมากเลยฮะ เทน้ำไว้ ในพื้นเนี่ย สงสารนก ให้นกมันมาเล่นน้ำกันนะ ร้อนร้อนแต่เช้าเลยฮะ นกก็ยังร้อนนะฮะต้องมาอาบน้ำ เทน้ำใส่พื้นไว้ มันก็จะมาเล่นอย่างนี้ทุกวันนะ เป็นนกกระจอก นกจากอื่นก็มีฮะ จะมาเล่นน้ำนี่ฮะ เทน้ำใส่พื้นไว้ฮะอากาศมันร้อนสงสารมันนะ เดี๋ยวไปดูกระต่ายก่อน กระต่ายนี่ สายพันธุ์นี้ทนความร้อนได้นะฮะ นี่ฮะ กระต่าย พันธุ์นิวซีแลนด์ไว้ฮะ ช่วงนี้กินน้ำเยอะนะกระต่าย อากาศร้อน ชุดนี้ ได้4 เดือนนะฮะ4 เดือนกว่าแล้ว ตัวเมีย สีสวยนะ สีดำ ออก ดำๆหน่อย ภาคมีสีขาวสีดำสีเทานะ กระต่ายสายพันธุ์นี้ เหมาะที่จะไปเลี้ยงนะครับ เป็น กระต่ายสายพันธุ์ที่ ทนความร้อนได้ อย่างเช่น อากาศบ้านเราเป็นร้อนนะ กระต่ายสายพันธุ์นี้ก็ จะ ปรับอุณหภูมิในตัว ทนความร้อนได้สูงนะ ไม่เหมือนสายพันธุ์อื่นนะสายพันธุ์อื่น ถ้าอากาศร้อนๆเนี่ย มีโอกาสที่จะช็อกได้ฮะ นี่ตัวผู้ฮะตัวผู้3 ตัวฮะ ชุดแรกอะ ตัวเมีย4 ตัวตัวผู้3 ตัว สีขาว2สีลายดำ1ตัวผู้ ทำพ่อพันธุ์นะ นี่ชุดที่2อ่ะได้4 ตัว ชุดนี้ก็ได้เดือนครึ่งนะฮะเนี่ย สวยฮะ สีขาวดำฮะ เดือนครึ่งฮะ กินอาหารกินหญ้าฮะ กินเก่งมากฮะ ให้2 เวลาฮะเช้ากับเย็นนะอ้วนเลยฮะ กินหญ้า ไม่ได้ไปเก็บไปครับหญ้าปลูกเองนะฮะ หญ้าอยู่ข้างคอกกระต่ายเนี่ยฮะหญ้า ปลูกไว้หลายอย่างครับ หญ้าขน หญ้า แพงโกล่า แล้วก็หญ้าลิเปีย เช้าๆเอาอาหารให้หน่อยนึง หญ้าก็ให้เยอะหน่อยฮะ อ้วนนะกระต่ายแค่เดือนกว่าเองอ้วนปุ๊กลุกเลยฮะ น้ำหนักครึ่งกิโลแล้วเนี่ย กินเก่งฮะ ใบกล้วยก็กินฮะใบกล้วย ตอนเย็นก็เอาใบกล้วยให้มัน ใบกล้วยเนี่ยกินทั้งคืนนะ กลับมาจากตลาดนัดก็ ให้อาหารหน่อยนึงแล้วก็ใบกล้วย อ่อนแก่ๆกินได้หมด เลี้ยงง่ายฮะกระต่ายกินทุกอย่างฮะที่เป็นผักฮะ สวยฮะคอกนี้4ตัวฮะ สีเทานี่ก็สวยฮะสีเทาเนี่ย ยังไม่แยกเพศฮะ คอกล่าสุด4ตัวนี้ยังไม่แยกเพศเลย อันนี้อยู่รวมกันก่อนนะ เดี๋ยว ทำคอกเพิ่มนะทำคอกอีก สัก 7-8 คอกนะฮะ ถึงจะได้แยกนะ ยังไม่ได้ไปซื้อไม้เลย นี่พ่อ พันธุ์ ให้ลูกดีมากเลย ตัวใหญ่แล้วพ่อพันธุ์นะ น้ำหนักประมาณ2กิโลฮะ2กิโลกว่าแล้ว แค่2ตัวเองนะฮะ มีพ่อกับแม่2ตัวเองฮะ ตอนนี้ออกลูกมาโอ้โห10กว่าตัวแล้วฮะ คอกพักอนุบาล เดี๋ยวทำคอกเสร็จก็ได้สัก2เดือนก็แยกฮะแยกคอกละตัวคอกละตัว สวยงามฮะกระต่าย เลี้ยงไปเป็นเพื่อน ดูเล่นก็ได้ ยังไม่ได้ขายฮะยังไม่ได้ขายสักตัวครับ เพราะ เอาไว้ก่อนฮะ มีคนมา ถามขอซื้อหลายคนนะฮะ ยังไม่ได้ขายฮะ เดี๋ยวให้ชุดหน้าเยอะๆก่อนฮะ แม่พันธุ์4ตัวที่อยู่ในคอกนะเดี๋ยว แพร่พันธุ์ออกไป ได้สักหน่อยฮะ พ่อพันธุ์นี่ก็ แข็งแรงดีฮะ กินก็เก่งฮะ สวยขาวสะอาดดีฮะสีขาวเนี่ย นิวซีแลนด์ไว้ฮะ เลือด 100% ครับ พ่อนิวซีแลนด์แม่นิวซีแลนด์ฮะ มีสายพันธุ์เดียวฮะ เลี้ยงสายพันธุ์เดียวฮะ ลูกออกมาสวยฮะ สวยมาก เดี๋ยวดูแม่ นี่แม่พันธุ์ฮะ แม่นี้ให้ลูกดกมาก นี่ฮะ กล้วยกับหญ้าฮะใบกล้วยกับหญ้า ให้กินทั้งวันนะกินทั้งวันทั้งคืน กรงนี้ใหญ่ฮะ เอาไว้ คลอดลูก พอคลอดลูกเสร็จลูกโตได้วิ่งเล่นสถานที่กว้างๆฮะ ก็มีฟางรองพื้นนะฟาง คอกนี้ใหญ่กว้างนะ ไม่ร้อนนะ นี่ทับแล้วฮะทับเมื่อวันที่17 มีนา เดี๋ยวคลอดก็นู่นนะฮะ17 เมษายนฮะ ท้องเดือนเดียวครับ คลอด เนี่ย ชุดแรกเนี่ย อันนี้ตัวเมีย เดี๋ยวอีกสัก 2-3 เดือนนะก็จะ ทับได้ฮะ ระบบน้ำฮะไม่ขาดฮะ ขาดน้ำไม่ได้ฮะกระต่าย ระบบน้ำเตรียมพร้อม ต่อสายยางฮะ ดูดกินเองครับ ส่งยุ่งยาก ดูด อากาศร้อนๆกินน้ำเยอะ มีสายยางทำเป็นก๊อกให้ นี่ก็ เป็นทางสายยาง เป็นก๊อกดูด สบายฮะ หญ้าก็ปลูกไว้นะหญ้าลิเปียนี่ฮะหญ้าลิเปีย โตไม่ทันนะฮะตัดทุกวัน <laughs> ก็โตเร็วนะฮะ อย่างนี้หญ้าขน หญ้าขนก็ปลูกก็โตแล้วฮะตัดทุกวันขึ้นทุกวันฮะ ปลูกง่ายเก็บง่ายฮะ เดี๋ยวเข้าหน้าฝนนี่โอ้โหกระจายเลยฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาร์มอ๋อมอิ๋วด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ